ก่อนอื่นสอบถามครับท่านผู้ว่าเลยว่าสถานการณ์ในจันทบุรีเนี่ย มันเป็นยังไงถึงต้องมีการประกาศเกี่ยวกับงดจำหน่ายจ่ายแจกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับท่านครับ
ต้อง คือต้องดูที่ไทม์ไลน์ในแต่ละวัน
ครับ
ที่แต่ละคนติดมาเนี่ยนะครับ
อืม
มันเริ่มจากตั้งแต่ แรงงานต่างด้าวใช่ไหมฮะตั้งแต่แรงงานต่างด้าวในตลาดมาจนถึงแรงงานในโล้งนะครับ
ครับ
แล้วก็งานประเพณีต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานวันเกิดงานทำบุญงานศพนะฮะ
อืม
รวมถึง การเลี้ยงสังสรรค์ พบปะในหมู่เครือญาติต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ทั้งหมดเนี่ยมันสรุปลงเอยกันที่พอเสร็จพองานเนี่ยจะปิดท้ายด้วยการสังสรรค์
อืม
เช่นนะฮะ ในแรงงานกลุ่มลงเนี่ยเมื่อไปเก็บลำไยอะไรกลับมาพอได้ค่าจ้าง
ครับ
ตกเย็นก็จะตั้งวงนั่งกินเหล้ากัน
อืม
นะฮะงานศพนะฮะเราห้ามไม่ให้มีการเลี้ยงก็ได้จัดงานเลี้ยงไม่ให้ทานข้าวอย่างเดียว
ครับ
ก็มีการกินเหล้ากันในงานศพหลังจาก
อ๋อ
ทำพิธีทางศาสนาเสร็จตกเย็นก็มีการนั่งสังสรรค์กันนะฮะ
ครับ อืม
งานวันเกิดงานอะไรเนี่ยก็ขึ้นทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็เหมือนกันลักษณะคล้ายกัน
ครับ
เพราะนั้นมันจบอยู่ตรงที่ สุราเป็นเหตุ นะฮะอันที่ต้องพูดอย่างนี้จริงๆเราห้ามไม่ให้รวมกลุ่มสังสรรค์
อืม ครับ ครับ
แต่นี้พองานประเพณีเราก็จะไปห้ามเขา ก็ไม่สามารถที่จะ บางทีมันอยู่ในเคหสถานที่ส่วนตัวเขา
ครับ
นะฮะมันก็อาจจะกระทบสิทธิ์มากเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เราจะต้องตัดไฟต้นลมก็คือต้อง
อืม
งด จำหน่ายจ่ายแจกสุรา
อืม
ในช่วง20 กว่าวันเนี่ย
ครับ
นะครับตั้งแต่สั่งออกจนถึง31เนี่ย
ครับ
เพื่อลดการมั่วสุม
อืม
ดื่มสุรา
ครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุหลักเลยเพราะ ว่าตอนที่ผ่านมาไม่ว่ากลุ่มแรงงานกลุ่มงานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะลงเอยด้วยงานมีสุรามีการเลี้ยงกัน
ครับ
นะครับครับ
อืมครับ
นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อ ก็เห็นพ้องต้องกันว่าก็ควรจะงดจำหน่ายสุราก่อนในช่วงนี้
ครับ
ฮะ
ครับแต่ในส่วนของผู้ประกอบการเขาก็ดูในคอมเมนต์ต่างๆในโซเชียลนะบอกแหมยังขายไม่ค่อยดีอยู่แล้วแล้วมาประกาศอย่างนี้ท่านผู้ว่าจะทำความเข้าใจกับพวกร้านค้าอะไรไงครับ
คือท่านสังเกตไหมล่ะฮะว่าระหว่างตลาด
ครับ
กับสุรา
ครับ
ทำไมผมเลือกที่จะให้งดจำหน่ายสุราแต่ไม่เลือกปิดตลาด
อืมครับ
เพราะว่านั่นคือสินค้าจำเป็น
อืม
สุราเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
ครับ
นะฮะแล้วก็สิ่งที่ทำลายสุขภาพ นะฮะเพราะฉะนั้นแม่ค้าแม่ขายต้องเข้าใจนะฮะดีกว่าไปหยุดกิจการสั่งปิดกิจการปิดตลาดปิดอะไรตั้งเยอะแยะอันนี้เราต้องการ เกาให้ถูกที่คัน
อืม
นะก็คือเฉพาะสุราเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันนอกจากมั่วสุมแล้วนอกจากจะทานอาหารร่วมกันแล้วก็ยังมีเรื่องของสุราเป็นตัวหลักโดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานต่างด้าวเนี่ยหลายเคส
ครับ
กลุ่มแรงงานที่หลังจากเลิกงานเนี่ยนะฮะ
ครับ
หลายเคสที่แต่ละวันที่ติดเนี่ยผมก็นั่งอ่านในไทม์ไลน์เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ดื่มเหล้าจากแก้วเดียวกัน
อ๋อฮะ
ถูกไหมฮะแล้วก็เวียนกันเนี่ยเวียนกันในวงเนี่ยนะ
ครับ อืม
แล้วก็ พอติดตอนนี้ ถ้าดื่มกันธรรมดาก็คง ดื่มนั่นก็คงติดไม่เยอะนี่ติดที10 20 30 คน
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีการเฮฮาส่งเสียงมันก็
อืม อ๋อ
การแพร่กระจายโรคก็ยิ่งยิ่งมากอีกหรืองานศพงานหนึ่งในเขตอำเภอหนึ่งเนี่ย
ครับ
มีการดื่มสุราไทม์ไลน์ทั้งหมดก็ บอกว่างานเลี้ยงสุราหลังงานศพงานเลี้ยง สังสรรค์หลังงานไม่ใช่ไม่เชิงสังสรรค์งานเลี้ยงหลังงานศพ
อาฮะ
ทั้งเด็กทั้งผู้หญิง นะฮะซึ่งตรงเนี้ยผมก็เลยงงเลยยังสงสัยว่าเอ้าตกลงงานนี้เนี่ย
อืม
เลี้ยงข้าวเลี้ยงสุรากันอย่างเดียวหรือมีกิจกรรม
ครับ อืม
ที่ไม่ชอบด้วยอีก
ครับ
นะฮะเนี่ยหลายอย่างที่มันเป็นสาเหตุเพราะนั้นเนี่ยการตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยเราต้องการไม่ให้เกิดผลกระทบ มาก
อืม
แต่เราจะให้เกิดผลกระทบเท่าที่จำเป็น
อืม
เพราะฉะนั้นการห้ามจำหน่ายสุราเนี่ย ผมว่าทุกคนร้านค้าร้านอะไรที่ได้รับผลกระทบก็ต้องเห็นความสำคัญตรงนี้ว่าดีกว่าเศรษฐกิจหยุด
ครับ
นะฮะ
อืมครับคือ
ตรงนี้ก็เป็นทางเลือกที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเห็นพ้องต้องกันฮะ
ตรงนี้มันครอบคลุมขนาดไหนครับอย่างกรณีสมมติว่าอ่ะไม่ได้ไปซื้อตามร้านค้าแต่มีอยู่แล้วอาจจะเชิญเพื่อนฝูงข้างบ้าน3-4คนมานั่งทานกันในทานเหล้ากันในบ้านอย่างเงี้ย
อันนี้แหละ
ฮะ
อันนี้ก็มีเป็นสาเหตุ
ครับ
ถ้าดูในคำสั่งเนี่ยก็คือว่าห้ามจำหน่ายจ่ายแจก นะฮะ
ครับ
คือนอกจากจะจำหน่ายผิดแล้วการจ่ายแจกเรามีเหล้าอยู่
อืม ครับ
เราจ่ายให้คนอื่นแจกให้คนอื่นก็ผิด
อืมครับ
อันนี้คือครอบคลุมเพราะว่า เดิมเราจำได้ไหมฮะก่อนคำสั่งห้ามจำหน่ายสุราเนี่ยมีคำสั่งหนึ่งห้ามมั่วสุม
ครับ อืมครับ
ห้ามมั่วสุมห้ามมั่วสุมตั้งวงดื่มสุรา
อืม
นะ
ครับ
ในตอนนี้เราก็ไม่อยากก้าวล่วงไปในบ้าน
ครับ
ถูกไหมฮะเราก็บอกว่าในที่สาธารณะตามริมชายหาดต่างๆปรากฏว่าเรา นั่งกันเต็มเลยพอเราไล่จากริมชายหาดก็ไปตั้งวงในบ้าน
อืม
ก็บอกว่าไม่ใช่ที่สาธารณะที่ส่วนตัว
ครับ
นะฮะพอติดมาคุณหมอก็เหนื่อย
อืม
นะ เพราะนั้นตรงเนี้ยเราก็เลยว่าการห้ามจำหน่ายจ่ายแจกเนี่ยรวมทุกสถานที่อยู่แล้วถ้าในบ้านคุณจ่ายแจก
ครับอา
คุณไม่ได้จำหน่าย ก็เป็นถือว่าเป็นความผิดโดยเฉพาะในคำสั่งบอกว่ามั่วสุมเพื่อจำหน่ายจ่ายแจก
ครับ อืม
ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ จะครอบคลุมทั้งหมดครับ
ครับ